ของเราเน็ตดี Wi-Fi ดี อุปกรณ์ก็ต้องรองรับดีด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์ network ดีๆมาแนะนำเช่นเคยค่ะ นี่เลย เป็นแบรนด์ TOTOLINK ค่ะ เป็นแบรนด์ TOTOLINK นะคะ เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ เป็นรุ่น เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ จากแบรนด์ TOTOLINK นะคะ เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็น TOTOLINK เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ Wireless Power Band Gigabit Router Gigabit Router ก็คือพอร์ตทุกพอร์ตของเราเตอร์จะเป็นพอร์ต Gigabit นะคะ ตัวนี้รองรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec ขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิตขึ้นไป รองรับผู้ใช้งานสำหรับผู้ใช้งานนะคะ ได้ประมาณ สามสิบ ท่านหรือ สามสิบ user นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษและมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะ มาแกะกล่องดูก่อนเลยนะคะ มา แกะกล่องออกมามีอะไรในกล่องนี้บ้าง มา มาชมกันเลยค่ะ แกะกล่องออกมามีอะไรบ้างอ่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแกะกล่องแป๊บนึง อ่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาสวยหรูแบบนี้นะคะ ในกล่องก็จะมีคู่มือค่ะ ในกล่องก็จะมีคู่มือแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ในกล่องก็จะมีคู่มือแบบนี้เลย มีอะแดปเตอร์ค่ะ มีอะแดปเตอร์ให้หนึ่งตัว พร้อมกับการรับประกันจาก Voiking นะคะ มีอะแดปเตอร์ นี่ค่ะ มีอะแดปเตอร์นะคะ มีสายแลนค่ะ มีสายแลนหนึ่งเส้น มีสายแลนหนึ่งเส้นนี่เลยค่ะ แล้วก็มีที่แขวน อ่ะ ตัวนี้ดีนะคะ ตัวนี้ดี มีที่แขวนให้ด้วยสำหรับ บ้านใดหรือลูกค้าท่านใดตามหอพักอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่ไม่อยากจะตั้งกับพื้นเราก็จะมีที่แขวนให้ด้วยนี่เลยค่ะ นี่มีที่แขวนให้ด้วย นี่เลยค่ะ และเป็นพระเอกสุดก็คือนี่เลยค่ะ เจ้าตัว TOTOLINK เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ รุ่น เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ รุ่นนี้เอง นี่เลยค่ะ แกะกล่องออกมาต้องมี Voiking นะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขายจาก King ไอ ที มี Voiking ด้วยรับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีแน่นอนค่ะ ค่ะ ตัวนี้ดูรูปทรงดีไซน์สวยงามแล้วนะคะ มีช่องระบายอากาศความร้อน มีเสาสามเสานะคะ เป็นเสา fix สามเสานะคะ อ่า เป็นเสา fix สามเสานี่ค่ะ สามารถ รองรับได้สองคลื่นความถี่ค่ะ เป็นรุ่น เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ เราก็ต้องสามารถรองรับได้สองคลื่นความถี่ก็คือคลื่น สองจุดสี่ จะมีความเร็วในการรับส่งสัญญาณอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ ส่วนคลื่น ห้าจี นะคะ ส่วนคลื่น ห้าจี มีการรับและส่งสัญญาณอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวรับและตัวอุปกรณ์ในการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ ข้อนี้สำคัญค่ะ อ่ะ มาดูรูปทรงกันรอบๆได้เลย รุ่นนี้มี สี่ พอร์ตแลน หนึ่ง พอร์ต แวน เช่นเคยค่ะ มีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส เช่นเคย นี่รูปทรงสวยงามค่ะ มีเสา ห้า ดี ดี ไอ ด้วยกันทั้งหมด สาม ต้นนะคะ เสา ห้า ดี ดี ไอ ด้วยกันทั้งหมด สาม ต้น รับคลื่น สองจุดสี่ ได้ สอง ต้นค่ะ และรับคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้ หนึ่ง ต้น แบ่งการรับและส่งสัญญาณนะคะ เสาอากาศนี้เป็นเสา ห้า ดี ดี ไอ เสา fix เป็นการแบ่งการรับและส่งสัญญาณจากเสาต้นทางนี้เลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์เราเตอร์ตัวนี้นะคะ สวัสดีครับคุณพ่อพงกี้ สวัสดีครับน้องยี สวัสดีค่ะ น้องวิบางใหญ่ค่ะ สวัสดีครับหัวหน้าอุ๋ยแห่งเมืองหัวหินค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ มาช่วยป้าขายหน่อยเร็วมาช่วยเจ๊ขายของหน่อยมา ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้เลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้ มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษค่ะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง สามารถทำเป็นเราเตอร์ก็ได้ และสามารถทำเป็น และสามารถทำเป็น Access Point ก็ได้ นี่คือฟังก์ชันพิเศษสำหรับเราเตอร์ตัวนี้นะคะ รุ่น เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เป็นพอร์ต Gigabit สี่ พอร์ต แลน หนึ่ง พอร์ต WAN นะคะ ในราคาย่อมเยาแบบนี้สามารถทำได้ถึง สอง ฟังก์ชันด้วยกัน เป็นได้ทั้งเราเตอร์และเป็นได้ทั้ง Access Point นั่นเอง โอ้โห ราคาประหยัดแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับบริการหลังการขายจาก King ไอ ที อุ่นใจแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถรองรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec ขึ้นไปนะคะ รองรับผู้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ท่าน ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวรับ หรือตัวอุปกรณ์ในการใช้งานของลูกค้าค่ะ เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ สามารถรับได้ สอง คลื่นความถี่ก็คือคลื่น สองจุดสี่ สามารถรับและส่งสัญญาณได้อยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ค่ะ ส่วนคลื่น ห้าจี สามารถรับและส่งสัญญาณอยู่ได้ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec ค่ะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับบริการหลังการขายในราคาที่ย่อมเยานะคะ เราจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษวันนี้ นี่เลย จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษวันนี้เพียง มาพร้อมกับบริการหลังการขายจาก King ไอ ที นะคะ มีวอยจาก King ไอ ที ที่ไหนอุ่นใจที่นั่นค่ะ มาดูรูปทรงกันเลยนะคะ สินค้าราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เราไม่ขายค่ะ วันนี้เราจัดราคาพิเศษพิเศษเพียง เราจัดราคาพิเศษพิเศษเพียง อ่า ราคาพิเศษพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไม่ขายค่ะ วันนี้เราจัดราคาพิเศษพิเศษเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพัน มีทอนค่ะ หนึ่งพัน มีเหลือติดติดกระเป๋ากลับบ้านด้วย จัดราคาพิเศษมาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากจบไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ สินค้าราคาพิเศษ สอง ตัวเท่านั้นค่ะ สอง ตัวเท่านั้นเลย ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้สำหรับลูกค้าแฟนคลับ King ไอ ที เท่านั้นค่ะ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า มา มา ฟังก์ชันดีๆนะคะ นอกจากคุณซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ไปเป็นเราเตอร์แล้ว มันยังสามารถแปลงเป็น น Access Point ได้ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง เลยค่ะ ในราคาประหยัดประหยัดแบบนี้ หนึ่งพัน มีทอนค่ะ รุ่นนี้เป็นเราเตอร์ภายใต้แบรนด์ TOTOLINK นะคะ จัดจำหน่ายโดยบริษัท King ไอ ที ค่ะ เป็น เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ รองรับการทำงาน สอง คลื่นความถี่ค่ะ รองรับการทำงาน สอง คลื่นความถี่คือคลื่น สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ค่ะ นี่เลยมา ดูการทำงานของเขาหน่อยแล้ว นี่เลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายใต้การจัดจำหน่ายจากบริษัท King ไอ ที Network ค่ะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณี สนใจสินค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เป็นเบอร์ฮอตไลน์ของบริษัท King ไอ ที ค่ะ ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากช่องทางของฮอตไลน์แล้วนะคะ เราก็ยังมี ไลน์ แอดค่ะ มี ไลน์ แอดนี่เลยสำหรับลูกค้า นี่นะคะ นอกจากโทรคุยแล้วยังสามารถแอดไลน์ของ King ไอ ที ได้อีกด้วย ส่วนสำหรับลูกค้าเป็นประจำเช่นเคยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่โซนรังสิตปทุมธานีนะคะ พบเจอเจอกับเรา King ไอ ที สาขาเซียร์รังสิตได้ ตรงนี้เลยค่ะ ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นะคะ อยู่ข้างๆศูนย์การค้าเซียร์รังสิต สอบถามเข้ามากันได้เลย โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ King ไอ ที confirm ว่าดีนะคะ อุปกรณ์ดีๆแบบนี้ต้อง King ไอ ที เท่านั้นค่ะ สนใจสินค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยจ้า โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไม่ขายจ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้สินค้าราคาดีๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับบริการหลังการขายจาก King ไอ ที ค่ะ สองคลื่นความถี่เชียวนะคะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง จากปกติเราใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน อาจจะวิ่งช้าค่ะ อาจจะได้ไม่คุ้มค่ากับแพ็กเกจที่คุณจ่ายไป รับรองคุณใช้อุปกรณ์จาก King ไอ ที คุณได้ประสิทธิภาพการใช้งานเต็มที่แน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ TOTOLINK นะคะ รุ่น เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ รองรับการทำงาน speed อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec ขึ้นไป รองรับได้สองคลื่นความถี่นะคะ สนใจสินค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยทุกวันค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 จ้า สอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วพบเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันเลย สนใจสินค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ